อ่ะงวด เลขวิ่งงวดประจำวันที่1ตุลานะครับอาจารย์ขอปล่อยก่อนเลยนะครับที่อาจารย์ <coughs> ทำไมผมเป็นเสียงเปลี่ยนยังไงไม่รู้ เมื่อกี้ใส่หูฟังพอถอดหูฟังออกหูอื้อเลย นะครับเลขวิ่งงวดหน้าเนี่ยรอเสื้อเทวดาเดินดินมีครบ เดี๋ยวผมจะทำเสื้อเทวดาเดินดินผมไม่รู้ว่าผมจะใช้สีไหนบ้างนะเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างลงให้ดูนะครับ ก็ เลขวิ่งงวดที่1ตุลาเนี่ยผมฟันนี่เลยอ่ะพิมพ์มาว่า1ตุลาเด่น4ผมขอปล่อยก่อนเพื่อนเลยผมไม่เคยก๊อปเลขใครนะมีแต่คนก๊อปเลขผมอ่ะผมขอฟันเด่น4น่าจะมา1,000,000%ครับแม่ปลาร้าเดี๋ยวส่งให้แม่บัวผัน2ลังเนาะขอบคุณที่อุดหนุนลูกนะครับนะ ผม คิดฮอดเนาะ อ่ะผมฟัน4มาล้านน่าจะมา1,000,000%ผมขอฟัน4น่าจะมา1,000,000% 1ตุลาเด่น4อ่ะฟังไว้ ไปซื้อลอตเตอรี่ รูดเลยสาย4ว้าสาย4มานะรูดเลยถ้ามีเลข4นะรูดเลยมีสีอะไรก็ได้เลือกเอาเลยนะฮะดึงเอาเลย วิ่ง4รูด4ได้อาจารย์งวดก่อนเนี่ยผมโชว์ก่อน ผมไปดึงเอา9ผมไปดึงเอา9เขามาผมไม่เหมาหลัก9มา ดวงโคตรดีเลยถูกหมดเลย เนี่ย ไปดึงเอาหลัก9มาดูนะเนี่ยดูกลับหัวก็ได้มั้ง90นี่เห็นไหมเนี่ยเอาเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูดีกว่าเดี๋ยวขอเรียงก่อน นะ ชุด2ใบชุด1ใบ เดี๋ยวเรียงให้ดูก่อน ก็ถูกนะเนี่ยผมไปดึงหลัก9มางวดก่อน ผมเอาเด่น9ไงแล้วผมก็หาธูปปู่เนี่ย เห็นไหมอันนี้2ใบนี้ก็2ใบนะครับนี่16กันยา90เนี่ยได้แล้วเนี่ย คู่นี้ก็ 4,000 คู่นี้อีก 4,000 ตัวนี้อีกตัวนี้09ก็มีดู609เนี่ย ไปออกเลขหน้าแล้วไม่ออกเลขหลังวะ <laughs> เห็นไหมเนี่ยผมซื้อธูปปู่เห็นไหมเนี่ยแค่นี้มันก็ปังแล้วเห็นไหมแค่นี้ก็ปังแล้ว งวดนี้ก็ไปดึงเอาไหมมันเด่นสีชอบสีอะไรก็เอาใส่นะชอบสีกับใครเอ้ยสีอะไรก็เอาใส่นะอันนี้ก็มีอีกนะ ก็ ลูดเลยลากเลยนะสีน่าจะมา1,000,000%ถ้าให้ผมเดานะผมไม่อยากพูดหรอกผมกลัวมันอั้น FC อ.น๊อตตี้ค่ะทาแป้งเป็นนะฮักแท้ขอบคุณทุกคนนะครับใครอยากเข้าห้อง VIP ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับโอนเงินแจ้งสลิปไว้อยู่ไว้เลยจะเอาน้ำปลาร้าหรือองค์พญาเล็บคุด399 บาทแถมธูปให้จัดส่งฟรีได้เข้าห้องวีด้วยนะครับหรือเหรียญปู่รวยล้นฟ้าก็แจ้งแอดมินได้เลยหรือน้ำปลาร้าก็แจ้งแอดมินได้เลยนะครับ คลิกลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะครับ ระวังเพจปลอมเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันได้เห็นหน้าอาจารย์ไปขายหวยนั่นคือของปลอมทั้งหมด1ตุลาเด่น4ใช่ ให้ผมพูดไหมล่ะว่าสีอะไรอ่ะ มันจะอั้นไหมล่ะ กลัวไหมเลขอั้นนะ ถ้ากลัวก็เงียบๆรอเอาในห้องเนี่ย ยัง ผู้ใด ตอนนี้ลายแตกมากเลย43เนาะลูกอายุแม่ บางคนบอกว่าอาจารย์อย่าเพิ่งบอกเจ้ามือจะล็อก บางคนบอกเลยเอายังเอาแค่ว่าเด่น4พี่ไปจับเอาเลย เพื่อความปลอดภัยนะเด่น4อะไรเนี่ยดูพี่ดูนะหักลงนิ้วหนึ่งเนี่ย อันนี้หักลงเลยนี่เนี่ยหักลงปั๊บเหลืออันนี้เต็มเนี่ย รู้เรื่อง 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 ไม่บอกนอนไม่หลับนะคะ <laughs> รู้เรื่องไหมอ้าวแอด อ้าว FC ตัวยงมาแล้วพลิดา <laughs> ถ้าสั่ง3 ขวดได้เข้ากลุ่มไหมได้ครับวันนี้ให้เข้าเลย3 ขวด นะ3 ขวดก็ให้เข้านะ มาทันเด่นพอดีนะเด่น4ผมฟันเลยนี่4994เนี่ยไปหาซื้อลอตเตอรี่กัน46ไป ปล่อยแค่นี้แหละพอแล้วเดี๋ยว วันที่30สับขาหลอกเจ้ามืออีกครั้งหนึ่งเอาให้เขาตามไม่ทันเลย ผมดูก่อนว่ามันจะน่าจะมีอะไรบ้าง นี่แหละ4994นี่ลากเลย คำว่าลากก็คือ491 490นี่ก็ลากไปเลย เนี่ยถ้าผมไม่อยากพูดนี่ผมกลัวมันอั้นไงแต่ว่าถ้าเจ้ามืออั้นผมก็จะปล่อยอีกตัวหนึ่งก็แค่นั้น <laughs> อาจจะเป็นเลขหลอกก็ได้นะเจ้ามือนะฟังไว้นะอาจจะเป็นเลขหลอกก็ได้นะเพราะอาจารย์นอตตี้นี่งวดก่อนก็ไม่อั้นนะเพราะว่า ผมหลอกไปหลอกมาสุดท้ายไม่อั้น เพราะว่าผมไม่ได้แม่นขนาดนั้นไปอั้นคนอื่นเถอะนะครับ พูดไปอั้นแม่น้ำนึ่งไปอั้นเจ้ฟองเบียร์เจ๊นุกพูด <laughs> โยนขี่แม่เขาอีกแล้วหยอกหยอกนะฮะสนิทกันหมดทุกคนนะอาจารย์สนิทกับทุกคนที่ดังๆรู้จักหมดนั่นแหละนะครับเป็นเพื่อนกันนะ เจ้ามือไปอั้นเจ้ฟองเบียร์แทนเด้อโหแม่นขนาดนั้น935นะ <laughs> นะครับโยนให้เจ้ฟองเบียร์นะถ้าเจ้ฟองเบียร์ได้ยินอยู่นะอาจารย์บอกให้เจ้ามือไปอั้นเจแล้วนะฝากไปบอกเจ้ฟองเบียร์ด้วยนะ <laughs> แซวกันเล่นนะครับแซวกันเล่น นะรู้เรื่องนะครับ ก็ เราจะไปจับ ใส่ธูปปู่ ธูปปู่เราจะจุด เดือนนี้มีเท่าไหร่เนี่ย เดือนนี้มีเท่าไหร่ น้ำปลาร้า3ขวด6ขวด1ลังก็ได้เข้าถามแอดมินได้เลย แล้วก็พญาเล็บคุด399บาทแถมธูปให้ก็ได้เข้า อยากได้ดีที่สุดเหรียญปู่นี้999บาทนี้ได้เข้าห้องที่ดีที่สุด หรือเอาแค่ธูป199บาท9แท่งก็ได้เข้าใครอุดหนุนปลาร้า5ลังก็ 1,700 เท่านั้น1ลัง470นะครับ คลิกลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดหรือ add ID นี้มา ระวังเพจปลอมเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน รู้เรื่องเนาะเดือนนี้มี30งั้นวันที่30ผมจุดธูป พี่เป็นรูดสีรถลอตเตอรี่ ฟองเบียร์ปล่อยมา25ไอ้นั่นแหละ น้ำปลาร้า3ขวด180ครับเดี๋ยวจะไปบอกเฟซเจ๊ฟองเบียร์ไปเลยครับเดี๋ยวโทรไปให้ดู <laughs> นะฝากบอกเจ๊ด้วยให้เขาไปอั้นเจ๊อย่าอั้นอาจารย์นะให้ เดี๋ยวจะโดนด่าด้วยกัน <laughs> เจ๊บอกกูเกี่ยวอะไรวะ อะไรคลิกไปที่ไลน์แล้วกันนะครับ ปังมากค่ะ วันนี้ขนาดฮานอย3ตัวของเจ้ฟองเบียร์ยังอั้นเลย ฮะ อะไรบางคนบอกว่าเจ้ฟองเบียร์ได้ให้25บางคนบอกว่าให้49อย่านะ อย่าไปชนกันนะไม่มีเลขเล่นเลยนะเราอ่ะ เนาะ สวดบทขอขมากรรมทุกคืนก่อนนอนดีแล้วครับ นะโอนเงินแจ้งที่อยู่ไว้เลยแล้วก็พิมพ์มานะห้ามแคปแล้วก็ไม่ต้องเร่งนะครับคือรออย่างเดียวถ้าคุณยิ่งเร่งคุณก็จะไม่ได้เข้าเพราะว่า ผมจะอ่านจากใต้มาบนยิ่งพิมพ์มันยิ่งเด้งขึ้นบนนะแอดมินทำงานไม่ทันครับเพราะว่าโอ้ยหลายหลายเติบตอนเนี้ย ป้าน พันคนเหรอแม่พ่อแม่พี่น้อง สุดยอดเนี่ยเชื่อในบารมีขอบคุณความศรัทธานะครับ ขอบคุณความศรัทธาที่ให้ผม นะใครอยากถูกหวยนะผมแนะนำเลย โอ้เจ้ฟองเบียร์จะปล่อยวันที่25ผมก็นึกว่าให้25ร้านกาแฟอสวยมากค่ะขอบคุณนะครับเพจมันโพสแล้วใช่ไหม <coughs> ป้าบอกเคยเบิ่งลูกสาวแอดไลน์ให้ลูกสาวเจอขวดปลาร้าด่าแม่ว่าอาจารย์หยังขึ้นที่ขายปลาแดก <laughs> ป้าพิมพ์ดีมากเลยป้าบอกให้ลูกสาว add ไลน์ให้ มันพอไปเจอขวดปลาร้าอาจารย์ยังที่ขายปลาแดก <laughs> กะ จักสิให้บอกยังไงล่ะแม่ <laughs> บอกลูกไปว่าอาจารย์แล้วมักตำบักฮุ่งวางเถอะ <laughs> อาจารย์ขายปลาแดก